สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้บุญทันอยู่ที่ วัดพระยาธรรมนะครับ วันนี้ มาขอโชคขอลาภนะครับ กับแม่ย่า ทุกพระองค์นะครับ พ่อปู่จอมทรัพย์นะครับ แม่ย่าวิมานทอง แม่สบายทองนะครับ แม่พิกุลทองนะครับ แม่ พลอยมณีนะครับ แม่เกศ สวัสดีนะครับ แม่ศรีมาลา แม่สร้อยสุดานะครับ แม่สร้อยฟ้า แม่เพียงทองนะครับ แม่อับสรนะครับ และก็ แม่ ทิพย์สังวานนะครับ วันนี้ บุญทันอยู่ที่วัดพระยาธรรมนะครับ พี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ พามาขอโชคขอลาภณ ณสถานที่ใหม่นะครับ บุญทันเพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกันนะครับ รู้สึกว่า ตื่นเต้นยังไงนะครับ บอกไม่ถูกเลยครับ มาถึงสถานที่แห่งนี้นะครับ ครับดูบรรยากาศโดย รอบๆก่อนนะครับ เดี๋ยวบุญทันจะ ไปขออนุญาตจุดธูปอีกครับจุดธูปยังไม่ครบนะครับ พี่ๆทุกท่านนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ ช่วยแชร์เปิดโชคเปิดทรัพย์เปิดลาภด้วยนะครับ วันนี้บุญทันมาอยู่ณสถานที่ใหม่นะครับ ขอแม่ตะเคียนนะครับ รู้สึกว่าแม่ตะเคียนอยู่นี่จะมีหลายพระองค์มากเลยนะครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้บุญทันอยู่ที่ วัดพระยาธรรมนะครับ พาพี่ๆทุกท่านนะครับ มาขอโชคขอลาภนะครับ แนวทางวันที่ หนึ่ง ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ มาขอที่ วัดพระยาธรรมนะครับ ซึ่งมีแม่ตะเคียนนะครับ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อยู่ที่นี่นะครับ เป็น ขอนตะเคียนนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ ครับเอส บุญทันขออนุญาตไปสักการะ พ่อปู่พญานาคก่อนนะครับ ครับเป็นพ่อปู่พญานาคนะครับ บุญทันจะให้พี่ๆชมบรรยากาศโดยรอบๆไปก่อนนะครับ ข้างหน้าเห็นไหมครับ ขอนตะเคียนนะครับค่อนข้างเยอะนะครับแต่บุญทันขออนุญาต ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่แห่งนี้ก่อนนะครับ สาธุสาธุวันนี้ลูกมาขอโชคขอลาภให้แฟนๆช่องทุก คนทุกนะครับได้มีโชคมีลาภนะครับขอบารมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในสถานที่นี้นะครับโปรดโชคโปรดทรัพย์โปรดลาภให้ลูกด้วยเถิดในงวดวันที่ หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามด้วยเถิดสาธุสาธุ ครับพี่ๆทุกท่านครับบุญทันจะพาไปส่องด้านในกันนะครับ เข้ามาแล้วก็ พูดคุยทักทายกันได้ปกตินะครับวันนี้ มาเป็นหมู่มาอยู่เป็นเพื่อนบุญทันด้วยนะครับบุญทันก็ เดินทางมาขอโชคขอลาภคนเดียวอีกเช่นเคยนะครับ อยู่ที่นี่เรียกว่าวัดพระยาธรรมนะครับมีแม่ ตะเคียนที่นี่นะครับค่อนข้างเยอะนะครับ ดูจาก ด้านหน้าที่บุญทันส่องให้พี่ๆทุกท่านนะครับเห็นไหมครับ ค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ แต่บุญทันบอกไว้ก่อนบุญทันมาที่นี่รู้สึก ตื่นเต้นยังไงไม่รู้นะครับเพราะว่า เป็นที่ แม่ตะเคียนเยอะด้วยหรือเปล่านะครับ นี่ก็บุญทันก็จะพา พี่ๆทุกท่านนะครับพาไปชมด้านในกันนะครับ ครับที่นี่นะครับก็จะมี แม่ตะเคียนทั้งหมดนะครับตามที่ปรากฏบนป้าย ทางด้านหน้าเลยครับแม่ แม่ย่าทุกพระองค์พ่อปู่จอมทรัพย์นะครับแม่ย่าวิมานทอง แม่สบายทองนะครับแม่พิกุลทองแม่พลอยมณีนะครับแม่ เกศสวดีนะครับแม่ศรีมาลา แม่สร้อยสุดานะครับแม่สร้อยฟ้า แม่เพียงทองนะครับแม่ อับ อับสรนะครับแล้วก็แม่ ทิพย์สังวานนะครับ ที่นี่อยู่ที่วัดพระยาธรรมนะครับ ตำบลอะไรเอสไม่แน่บุญทันไม่แน่ใจนะตูแต่รู้ว่า อำเภอกบินบุรีนะครับพาไปชม บรรยากาศโดยทั่วๆไปนะครับรู้สึกว่า ขอนตะเคียนนะครับค่อนข้างเยอะนะครับอยู่ที่นี่ ครับสัญญาณภาพสัญญาณเสียงชัดเจนนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้แอดอยู่ที่เออบุญทันอยู่ที่วัดพระยาธรรมนะครับ พา มาขอโชคขอลาภนะครับ แนวทางของ รัฐบาลนะครับ ประจำงวดวันที่ หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้ ขอนตะเคียนค่อนข้างเยอะเลยครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ รู้สึกเยอะมากๆเลยนะครับ จากร่องรอยนะครับ ก็น่าจะมีคนมา ขอโชคขอลาภเยอะเหมือนกันนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ เข้ามาแล้วก็พูดคุยกันได้นะครับผม ครับดูจากกันครับร่องรอย เป็นขอนตะเคียน เยอะนะครับ น่าจะเป็น โอ้มาจากน่าจะรวมมาจากหลายๆที่หรือเปล่านะครับ ลองอรับชมพูดคุยกันนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้บุญทันอยู่ที่วัดพระยาธรรมนะครับ มาพา พี่ๆทุกท่านนะครับ มาขอโชคขอลาภแนวทางของ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ประจำงวดวันที่หนึ่งตุลานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ พาพี่ๆชมรอบๆก่อนนะครับ รู้สึกโอ้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ ขอนตะเคียนแม่ตะเคียนที่นี่นะครับ รู้สึกจะหลายพระองค์มากๆเลยนะครับ เอาละครับ ขอเป็นมั่นเป็นเหมาะสัก เดี๋ยวเราทาแป้งไว้ก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยว ค่อยอมาขอเออมาดูใหม่นะครับเนาะ เดี๋ยวบุญทันขออนุญาตทาแป้งไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพาชมรอบๆก่อน สาธุสาธุนะครับ บารมีแม่ตะเคียนทั้งหลายนะครับ ที่อยู่ใน สถานที่แห่งนี้นะครับ ลูกมาขอโชคขอลาภให้ แฟนช่องทุกท่านนะครับ ได้รับชมนะครับ ก็ ขอบารมีแม่ตะเคียนนะครับ เปิดโชคเปิดทรัพย์เปิดลาภให้ ผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ได้มีโชคในงวดวันที่หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสองตัวก็ได้นะครับ สามตัวก็ได้นะครับ ครับผมแล้วพาส่อง รอบๆนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดู ที่แป้งนะครับคุณผู้ชม พาไปสำรวจดูรอบๆก่อนนะครับ ก็ดูจากร่องรอยแล้วครับ ก็มี ผู้มีโชคมีลาภนะครับ เดินทางมา ขอโชคขอลาภเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ โอ้ต้นตะเคียนเยอะมากๆเลยนะครับขอนตะเคียน โอ้ขอนตะเคียนเยอะจริงๆนะคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ครับ ท่านพาดูนะครับรอบๆสึกค่อนข้างขอนตะเคียนเยอะทีเดียวเลยนะครับคุณผู้ชม ตั้งแต่ทำ คลิปมานะครับ บุญทันยังไม่เคยเห็นเขียนไอ้ขอนตะเคียนนะครับเยอะขนาดนี้เลยครับ เยอะมากๆเลยครับ มีแต่ขอนต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ โอ้บรรยากาศ พาไปเดินดูด้านใน นะครับ พาไปชมดูทั่วๆนะครับ เราเอาแป้ง ถูดูนะครับท่านผู้ชม สาธุนะครับบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใน สถานที่แห่งนี้นะครับบุญทันแล้วก็ พร้อมด้วยแฟนช่องทุกท่านนะครับมา ขอโชคขอลาภจากแม่ตะเคียนนะครับก็ ขอบารมีแม่ตะเคียนทั้งหลายนะครับเปิดโชคเปิดทรัพย์เปิดลาภให้ลูกได้เถิดนะครับ ถ้าลูกสมหวังนะครับสามตัว นะครับลูกจะนำผลไม้ห้าอย่างมาถวายนะครับ เห็นไหมครับตัวแรก หกนะครับคุณผู้ชม ลอง ชมด้วยกันนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับถ้าเห็นก็ คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ สวัสดีครับ พี่ประภัยนะครับสวัสดีครับ วันนี้บุญทันอยู่ที่วัดพระยาธรรมนะครับมา พี่ๆทุกท่านนะครับมาขอโชคขอลาภนะครับเนี่ย กับเจ้าแม่ตะเคียนนะครับปู่ย่าตะเคียนเลยนะครับเพราะว่าเยอะมากๆเลยนะครับ ครับนี่ให้ชมดูรอบๆก่อนนะครับเห็นไหมครับ พี่ๆทุกท่านนะครับเยอะมากๆเลยนะครับเป็นขอนตะเคียนนะครับอยู่ที่ วัดพระยาธรรมนะครับ ครับ พี่ๆเห็นเป็นตัวเลขอะไรก็อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับ แล้วบุญทันจะนิ่งๆสักหนึ่งนาทีนะครับแล้วจะเปลี่ยนจุดนะครับ แต่ตรงนี้นะครับบุญทันเห็นนะครับเจ็ด โอ้ไม่ใช่ครับหกครับแม่พูดผิดอีกแล้ว หกหนึ่งตัวนะครับ ครับที่นี่อยู่ที่วัดพญาธรรมนะครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เป็นตะเคียน เป็นขอนตะเคียนนะครับรู้สึกจะเยอะมากๆครับเดี๋ยว บุญทันพาไปชมอีกหนึ่งจุดนะครับที่บุญทันได้ ลูบแป้งไว้แล้วเหมือนกันนะครับ ก็ดู สาธุสาธุนะครับบารมีแม่ ปู่ย่าตะเคียนทั้งหลายนะก็แล้ว แม่แม่ย่าตะเคียนทั้งหลายนะครับแล้วก็ปู่จอมทรัพย์นะครับที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้นะครับวันนี้บุญทันนะครับแล้วก็พร้อมด้วย แฟนช่องทุกท่านนะครับมาขอโชคขอลาภนะครับที่ วัดพญาธรรมนะขอขอให้โปรดโชคโปรดทรัพย์เปิดลาภให้ บุญทันแล้วก็ผู้ชมทุกท่านได้ปรากฏเห็นเป็นตัวเลขนะครับสองตัวก็ได้สามตัวก็ได้นะครับในงวดวันที่ หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ จุดนี้ไม่เห็นเลยนะครับคุณผู้ชม จุดนี้ก็ไม่เห็นนะครับ ลองรับชมจุดนี้ดูนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับ สงสัยเราจะได้หกตัวเดียวนะคุณผู้ชมหรือว่า ท่านไม่ให้หรือเปล่านะครับ เห็นแต่หกตัวเดียวนะครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ไปดูอีกหนึ่งจุดนะครับที่ บุญทันได้ทำการ ทาแป้งลูบแป้งขอไว้นะครับคุณผู้ชม ลองรับชมด้วยกันนะครับ จุดแรกนะครับเห็นหกเพียงตัวเดียวนะครับส่วนจุดนี้ จุดนี้ก็ยังไม่เห็นตัวเลขเลยนะครับ หรือว่าท่านไม่ให้เราหรือเปล่านะครับพี่ๆทุกท่านนะครับ สาธุสาธุนะครับบารมี แม่ตะเคียนทั้งหลายนะครับแล้วก็ปู่จอม จอมทองนะครับวันนี้ลูกมาขอโชคขอรับ ขอทรัพย์ในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับถ้าได้ สามตัวนะครับลูกจะนำผลไม้ห้าอย่างมาถวายนะครับ ที่นี่นะครับพร้อม น้ำแดงห้าขวดเลยครับ น้ำแดงห้าขวดน้ำเปล่าสามเออห้าขวดอย่างละห้านะครับผม ผลไม้ห้าอย่างน้ำแดง ห้าขวดน้ำเปล่าห้าขวดนะครับจะนำมาถวายนะครับ ถ้าถูกสามตัวนะครับบุญทันจะนำมาถวายแก้บนให้นะครับ อยู่นี่ก็ไม่เห็นเลยนะครับคุณผู้ชม บุญทันจะค่อยๆขยับให้พี่ๆทุกท่านได้รับชมนะครับ นี่หรือเปล่า ครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้บุญทันอยู่ที่วัด พระยาธรรมนะครับมาขอโชคขอลาภกับ โคตรตะเคียนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเพราะว่า เยอะทีเดียวนะครับอยู่ที่นี่น่าจะเป็นโคตรตะเคียนแล้วนะครับเพราะว่าเยอะมากๆนะครับ ตัวเลขสงสัยจะได้หกตัวเดียวหรือเปล่านะครับสงสัยไม่ให้เราหรือเปล่านะครับ พี่ๆทุกท่านนะครับ สงสัยจะได้หกตัวเดียวนะครับ ครับถ้าแม่ตะเคียนนะครับอยากให้ลูกมา ถวายของนะครับก็อย่าลืมนะครับขอสามตัวนะครับถ้าได้สามตัวในงวดวันที่หนึ่งคมนะครับลูกจะนำผลไม้ห้าอย่างน้ำแดงห้าขวดแล้วก็น้ำเปล่าห้าขวดมาถวายนะครับถ้าได้ สามตัวนะครับในงวดวันที่หนึ่งตุลานะครับ ถ้าไม่ได้ก็ถือว่า แม่ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยของกินและของเสวยแล้วนะครับ ถ้าว่าลูกไม่ได้นะครับ ครับนี่ก็เป็นนะครับชุดไทยมีผู้นำมาถวายนะครับ รอบๆนะครับให้คุณผู้ชมได้รับชมนะครับ ครับส่วนแม่ที่อยู่ที่นี่นะครับ แม่อยู่ที่นี่ก็มีแม่ย่าทุกพระองค์พ่อปู่จอมทรัพย์นะครับ แม่แอดบุญทันพูดผิดนะครับว่าพ่อปู่จอมทองนะครับต้องขออภัยนะครับ พ่อปู่จอมทรัพย์นะครับแม่ย่าวิมานทองแม่สบายทองแม่ พิกุลเงินแม่พลอยมณีแม่เกศ สวัสดีแม่ศรีมาลาแม่สร้อยสุดา แม่สร้อยฟ้าแม่เฟียงทองแม่ อับสรแล้วก็แม่ทิพย์สังวานนะครับแม่ตะเคียนที่อยู่ที่นี่ทั้งหมดนะครับ ด้านหน้าครับ ครับสงสัยเราจะได้แค่หกตัวเดียวนะครับคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ เดี๋ยวพาไปดูที่ เรือตะเคียนดีกว่านะครับเผื่อจะเห็นเป็นอย่างอื่นนะครับ นี่ก็เป็นเรือตะเคียนนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับ เป็นเรือตะเคียนนะครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็ที่ด้านหน้าที่เห็นก็จะเป็นนะครับ ขอนตะเคียนนะครับทั้งหมดเลยนะครับ ครับก็เราจะไปดูธูปเสี่ยงทายของเราดีกว่านะครับไม่ บุญทันได้บนไว้แล้วนะครับไปขอไว้นะครับถ้ามีโชคมีลาภสามตัวนะครับจะนำ ผลไม้ห้าอย่างนะครับน้ำแดงห้าขวดน้ำเปล่าห้าขวดนะครับมาถวายนะครับ พาไปชมด้านในนะครับ ครับอยู่ที่วัดพระยาธรรมนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับบุญทันพา มาขอโชคขอลาภนะครับ กับ ตะเคียนนะครับแม่ตะเคียนนะครับเยอะหลายพระองค์นะครับ ครับอย่างอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับเหมือนขอ ไม่เห็นไม่เด่นชัดอะไรนะครับคุณผู้ชมเห็นแต่หกตัวเดียวนะครับที่เห็น ครับเราไปดูธูปเสี่ยงทายเราดีกว่านะครับ เพราะ ธูปเสี่ยงทายนะครับได้ เก้าแปดสองนะครับคุณผู้ชม เก้าแปดสอง แล้วที่เห็นที่ขอนนะหกตัวเดียวนะครับ หกกับเก้าตัวเดียวกันสงสัยเราจะได้แค่ เก้าแปดสองแล้วก็หกแปดสองแค่นั้นนะครับแนวทาง รัฐบาลนะครับประจำงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อย หกสิบสามนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับบุญทันก็ ขอยุติการไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีข้อมูลดีๆหรือไปสักการะที่ใด ที่ใหม่ๆนะครับบุญทันก็จะ ทำการอัปเดตให้พี่ๆทุกท่านได้ รับชมนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอให้ พี่ๆทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ